กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูตำถั่วนะพ่อแม่พี่น้องกับทรงผมใหม่นะ ต้อนรับเอ่อต้อนรับเทศกาลต้อนรับปีใหม่เนาะก็สิ่งอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรก็โยนทิ้งมันไปนะพ่อแม่พี่น้องอย่าเอาไปข้ามข้ามข้ามไปปีหน้านะก็สิ่งอะไรที่ทำให้เราทุกข์เศร้าเสียใจในอดีตที่ผ่านมาก็ทิ้งมันไปนะครับผมถือไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับก็ก้าวไปข้างหน้านะครับคนเราเนาะสู่อนาคตที่ดีก็ลุยกันเลยดีกว่า นี่เหมือนเดิมนะพ่อแม่พี่น้องหมูกรอบจะเป็นสูตรไม่ง้อแดดเหมือนเดิมนะพ่อแม่พี่น้อง มีข้าวเหนียวด้วย หมูกรอบตำถั่ว อืม เสียงกรุบกรับกรุบกรับ ฟินมากอ่ะ หมูกรอบ ด้านข้างเป็นซีฟู้ดพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม อืม เข้ากันมากเลยหมูกรอบกับตำถั่ว สูตรนี้สูตรไม่ง้อแดด เนื้อนี่จะเปื่อยมากแล้วก็หนังจะกรอบ ฉีกได้เลยอ่ะ เนี่ยลุยล้วนสุย อู้แซ่บคัก ลำขนาด อืม ปู อืม อู้แซ่บหลาย อืม เหงื่อแตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กินของลำๆเหงื่อต้องไหลนะ เมนูนี้อาจจะเลอะๆหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องกราบขออภัยด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ มันหมูกรอบชิ้นใหญ่ ใส่แบบเต็มปากเต็มคำนะ อืม โอ้สุดยอดมากเลย โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้อร่อยมากตำถั่วหมูกรอบนะพ่อแม่พี่น้องเข้ากันหลายหมูกรอบๆนะเปื่อยเนื้อเปื่อยยุ่ยหนังกรอบมากเลยนะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็ Tomza Panning Show อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะแล้วก็ใครอยากได้สูตรหมูกรอบก็เข้าไปเลื่อนดูตามคลิปเข้าไปที่เพจแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เลื่อนดูดูด้านล่างนะครับผมจะเป็นเอ่อชื่อสูตรหมูกรอบไม่ง้อแดดนะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็เป็นห่วงพี่พ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเอ่ ถึงบ้านถึงที่แล้วนะ ถึงญาติถึงพ่อถึงแม่ถึงญาติพี่น้องแล้วนะ ก็เวลาดื่มหรือว่าอะไรก็อย่าขับรถขับลาเด้อนะ กินเวลากินจัดปาร์ตี้แล้วก็กินอยู่กับที่อยู่กับบ้านนะ ไม่ต้องไปไหนเนาะ เพราะว่าอันตรายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้อยู่กับญาติพ่อแม่พี่น้องด้วยนะ มีความสุขนะพ่อแม่พี่น้อง เออ ก็คลิปนี้ก็อากาศนงอากาศหนาวนะ เมาเมาแล้วอย่าลืมห่มพงห่มผ้าอะไรดูแลกันด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับ คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ